ทีมงานรัฐมนตรีแจกข้าวสาร 300 ถุง ในหมู่บ้านพร้อมพรรณ ตำบลห้วยกะปิ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันนี้ นายนพคุณ แซ่ตัน นายสวรรค์นิมิต เตชาวงศ์ คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีเฮ้ง หรือนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางสาวนราวดี ประไพเดชากุล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลห้วยกะปิ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ได้นำข้าวสารหอมมะลิถุงละ 5 กิโลกรัม จำนวน 300 กว่าถุงของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ออกแจกให้กับชาวบ้านที่อาศัยในหมู่บ้านพร้อมพรรณ ตำบลห้วยกะปิ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 ทำให้ขาดแคลนในเรื่องอาหารการกิน สร้างความดีใจเป็นอย่างมากให้กับชาวบ้านที่ได้รับแจกข้าวสารในครั้งนี้ นางสาวนราวดีได้กล่าวว่า ทีมงานรัฐมนตรีเฮ้ง ซึ่งเป็นตัวแทนของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ขณะนี้ได้ลงพื้นที่แจกข้าวสารช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด ที่ได้รับความเดือดร้อนไม่มีอาหารรับประทาน ในช่วงนี้กำลังแจกในพื้นที่ตำบลห้วยกะปิ อำเภอเมืองชลบุรี โดยจะแจกให้ครบทุกครัวเรือน ส่วนกรณีที่บ้านใดติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้รีบประสานทีมงานรัฐมนตรีเฮ้งทันที โดยทีมงานจะได้นำข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่สำเร็จรูป ไข่ไก่ น้ำดื่ม ไปแจกให้ถึงบ้าน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงวิกฤตโควิด-19
สารนะคะ มาแจกให้กับพี่น้องชาวหมู่บ้านพร้อมพรรณ
ครับ
ที่ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ ก็นำมาแจกวันนี้ก็ประมาณ300กว่าครัวเรือนค่ะ ในหมู่บ้านพร้อมพรรณค่ะ
ครับนี้เราจะแจกทั้งตำบลห้วยปีเลยไหมครับ
แจกทั้งตำบลห้วยกะปินะคะ วันนี้เป็นหมู่บ้านพร้อมพรรณเป็นหมู่4นะคะ
ครับ
ส่วนหมู่7นะคะ แจกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้นะคะ เวลา9 โมงก็จะแจกของหมู่3หมู่บ้านหนองสมอค่ะ
ครับมีประชากรหมดเท่าไหร่ครับ
หมื่นกว่าคนค่ะ
หมื่นกว่าคนแล้วกี่หลังคาเรือนครับ
ทั้งหมด 6,000 กว่าครัวเรือนค่ะ
ครับ
ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ ถ้าแจกล่าช้าไปเพราะทยอยแจกทีละหมู่ทีละหมู่นะคะ
ครับ
วันนี้ก็คงจะสิ้นสุดของหมู่4พรุ่งนี้ก็จะเริ่มหมู่3นะคะ
ครับ
เป็นวันแรกแล้วก็ใช้เวลาวันเดียวค่ะ
ครับ
หมู่ 3หนองสมอ
ถ้าบ้าน ครับผม ถ้าด้านไหนไม่มีโควิดบ้านไหนที่ติดโควิดเนี่ยเราก็สามารถไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีได้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รัฐมนตรีก็ฝากก็คือเอาข้าวสารตรงนี้ไปแจก แล้วก็มีไข่ไก่ แล้วก็ มีน้ำ
ครับ
จากโรงโม่ทัศนามาช่วย แล้วก็มี มาม่าพวกนี้ค่ะ เป็นการแก้ไขและช่ วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ให้กับผู้ที่กักตัวอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนนี้ใครเป็นก็กักตัวอยู่ที่บ้านแล้วออกไปไหนไม่ได้
News24 สถานีประชาชน วิสาร ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน